รู้จริงเรื่อง NK cell NK cell NK cell Natural Killer Cell คือเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ lymphocyte ซึ่งผลิตจากไขกระดูก เป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกัน และเป็นภูมิต้านทานแต่กำเนิด เซลล์เพชฌฆาต Natural Killer Cell คือเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีอยู่ในร่างกายประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ lymphocyte มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อไวรัสได้ดีกว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวทั่วไป ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายไม่เจ็บป่วย ช่วยทำลายเซลล์ที่ผิดปกติก่อนจะพัฒนาเป็นโรคร้าย โดยปกติ NK cell จะลดลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น สาเหตุที่ทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำ พักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่ออกกำลังกาย การได้รับยาเช่นเคมีบำบัดของผู้ป่วยมะเร็ง อายุเด็กและคนแก่มีภูมิต้านทานน้อย สารที่เพิ่มประสิทธิภาพของ NK cell มาจากกลุ่มไฟโตนิวเตรียน สารสกัดจากเมลอนฝรั่งเศสมีสารชะลอความแก่ สารสกัดจากเมล็ดองมี Resveratrol ต้านอนุมูลอิสระต้านเชื้อไวรัสลดการหดสั้นของเทโลเมียร์ สารสกัดจากพืชตระกูลส้มมีซิตรัสไบโอฟลาโวนอยด์ยับยั้งการเสื่อมถอยของเซลล์ลดการอักเสบของผิวหนังกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน Black Sesame ยับยั้งการเติบโตของเนื้องอก สารสกัดจากหอมแดงมีโควซิทิน โควซิทินป้องกันการอักเสบต้านเนื้องอกป้องกันหลอดเลือดเลี้ยงสมองอุดตัน สารที่เพิ่มประสิทธิภาพของ NK cell มีอยู่ในเสริมอาหารสตาร์ เอ็น เค ไม่สามารถบอกรายละเอียด เพราะบริษัทห้ามโฆษณา อยากรู้เพิ่มเติมเข้ามาพูดคุยในกลุ่มไลน์ลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอ